สวัสดีค่ะ จากร้านช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็น Amazfit t rex Pro นะคะ ของคุณมิถุนานะคะ ส่งมาจากต่างจังหวัดนะคะ อาการก็คือเปิดไม่ติดนะคะ ตอนนี้ทางร้านซ่อมให้เปิดติดแล้วนะคะ อันนี้เป็นด้านหน้านะคะ นี่นะคะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ นะคะ อันนี้เสียบสายชาร์จนะคะ ถอดสายชาร์จนะคะ นี่นะคะ อันนี้ทดสอบการชาร์จนะคะ นี่นะคะ อันนี้ถอดสายชาร์จเครื่องไม่ดับแล้วนะคะ ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม select ปุ่ม back ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up ปุ่ม down ปุ่ม up นะคะ เลื่อนด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวา ด้านซ้าย ด้านขวานะคะ นี้เลื่อนขึ้นนะคะ เลื่อนลง เลื่อนขึ้น เลื่อนลงนะคะ นี่นะคะ พวกนาฬิกา Amazfit นะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ